ใช้รหัสผ่าน Facebook เดิมมานานแล้วนะคะ ต้องการเปลี่ยนให้เป็นรหัสผ่านใหม่นะคะ คลิปนี้จะบอกวิธีนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิดีโอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปในแอป Facebook ของเราก่อนเลยนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้ไปที่มุมบนขวาสุดนะคะ จะมีขีด 3 ขีดค่ะ กดไปตรงขีด 3 ขีดนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ เป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ แล้วกดลงไปตรงคำว่าการตั้งค่าค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปกดตรงคำว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะคะ จะมีคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรามองไปตรงข้างล่างนะคะ จะมีคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยค่ะ นี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันนะคะ ไปตรงช่องข้างบนสุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสปัจจุบันที่เราใช้อยู่ลงไปตรงช่องนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รหัสผ่านเดิมของเรานะคะ ที่เป็นรหัสปัจจุบันที่เราใช้อยู่นะคะ จะพิมพ์เข้าไปอยู่ที่ตรงช่องบนสุดตรงนี้นะคะ ช่องที่2นะคะ ที่เขียนว่ารหัสผ่านใหม่นะคะ ให้เราตั้งค่ารหัสผ่านใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปที่ตรงช่องที่2นะคะ เราอยากเปลี่ยนเป็นอะไรเราก็ตั้งเป็นอันนั้นลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์แบบเดิมนะคะ ลงไปตรงช่องที่3 พิมพ์ให้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าอัปเดตรหัสผ่านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะคะ เดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้อความข้างบนนี้ขึ้นมานะคะ ว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะคะ เราต้องการที่จะตรวจทานอุปกรณ์ไหมนะคะ ว่าเรายังมีอุปกรณ์อื่นที่เข้าระบบด้วย password เดิม อยู่ในนี้แล้วจะให้ระบบเขาเช็คให้ไหมนะคะ ถ้ามีเราก็ติ๊กตรงนี้นะคะ หรือเราจะกดคำว่ายังคงให้อยู่ในระบบต่อนะคะ เราก็กดเลือกตรงนี้นะคะ เราเลือกได้แล้วนะคะ เราก็กดตรงคำว่าดำเนินการต่อค่ะ ก็แค่นี้เองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าระบบนะคะ เราก็ใช้รหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ